มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีภารกิจในการสร้างความรู้เพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น แต่ด้วยสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงทั้งโรคระบาดโควิด-19 และกระแสความเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี ที่ทำให้ต้องมีการปรับตัวเพื่อสามารถพัฒนาศักยภาพกำลังคนในพื้นที่ ได้เกิดการเรียนรู้ที่เท่าทันกับยุคสมัย จึงได้ทำความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราและบริเวณภาคตะวันออกทั้งภาครัฐ เอกชน และองค์กรเอกชน เปิดพื้นที่ในการเพิ่มทักษะสำคัญสำหรับการทำงาน ในประเด็นที่สอดคล้องกับยุคสมัย เช่น เกษตรกรยุคใหม่ ทักษะดิจิทัลสำหรับสถานประกอบการ การจัดการขยะเพื่อเศรษฐกิจสีเขียว เป็นต้น โดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มีการร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ Geoinformatics and Space Technology Development Agency และกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย การเผยแพร่โครงการการวิจัยและพัฒนารูปแบบการจัดการศึกษาในระบบออนไลน์เชิงพื้นที่สำหรับสถานการณ์ New Normal
ใน Circular Economy นะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะก็คือตัว BCG ใน B เนี่ยก็คือ Biological Economy นะคะก็คือเศรษฐกิจชีวภาพนะคะทำยังไงให้มีการเพิ่มมูลค่าเพิ่มของสินค้านะคะทำยังไงให้สินค้าเนี่ยมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นมาจาก sector นี้ค่ะส่วน sector ที่ 2 ก็คือ ตัว Circular Economy นะคะก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะทำยังไงให้สินค้ามีการลด คาร์บอนเครดิตมีการทำยังไงให้ Zero Waste ลดลงอะไรเหล่านี้นะคะส่วน G ก็คือ Green Economy ค่ะก็คือเศรษฐกิจสีเขียวทำยังไงให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกใบนี้เนี่ยเป็น Green จริงๆนะคะแล้วก็มีความสะอาดมีความปลอดภัย ในความสมบูรณ์ของการพัฒนาต่างๆนะคะ
คือทางบริษัทดาวนี่เราเป็นบริษัทเกี่ยวกับทางด้านวัสดุศาสตร์ Material Science นะครับ แล้วก็มีทางด้านนวัตกรรมทางด้านเทคโนโลยีนะครับส่วนสถาบันราชภัฏก็เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าการมีเทคโนโลยีเนี่ยมันทำอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันก็ต้อง แน่นอนนะครับเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่สำคัญนวัตกรรมเป็นสิ่งที่สำคัญแต่องค์ความรู้ที่กระจายไปถึงคนทั่วไปนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านะครับมันต้องมีทั้งองค์ความรู้ความเข้าใจ ของคนที่จะมีคุณภาพพอในการที่จะต่อเชนของเศรษฐกิจให้มันเข้าด้วยกัน แล้วนวัตกรรมจะเป็นตัวเข้าไปเสริมเพื่อทำให้เป็นมูลค่าเพิ่มของสิ่งเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทก็จะเข้าไปช่วยหนึ่งแนะนำนวัตกรรมต่างๆที่เรามีอยู่ในเช่น mechanical recycle ก็คือเอามาหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ chemical recycle ก็ดีนะครับหรือ renewable solution หรือการดีไซน์ให้มันกลับมา recycle ง่ายๆยังไงอย่างนั้นนะครับ รวมทั้งเรายังช่วย Connect เชื่อมโยงองค์กรธุรกิจบางองค์กรนะครับที่มีความชำนาญนะครับโดยเฉพาะทางด้านพลาสติกอย่างเช่นสถาบันพลาสติกแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกสถาบันอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ รวมทั้ง บริษัทหลายๆบริษัทนะครับบริษัทเอกชนเช่น TPBI ถ้าทุกคนเคยได้ยิน ไทย Plastic Bag Industry เนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีความชำนาญเกี่ยวกับการนำพลาสติกกลับมาใช้ใหม่นะครับแล้วก็รีไซเคิลด้วยเขาทำทั้งสองหน้าที่ พวกนี้นะครับ 3-4 คนนี้ก็จะเข้ามาองค์กรที่เล่ามาเนี่ย เราได้เข้ามาแล้วแล้วก็มาช่วยพัฒนาหลักสูตรร่วมกับที่ท่านอาจารย์เรียนให้ทราบนะครับเพื่อจะคล้ายๆ tailor-made ทำให้หลักสูตรเนี่ย เหมาะกับคนที่อยู่ในชุมชนได้เข้าใจพื้นฐานแล้วก็เหมาะกับบริบทของ ชุมชนและในที่สุดก็ทำเป็นธุรกิจครับ